อีกชั้นหนึ่งครับ แต่ว่าลองเบิ่งมันสิผิวสวยคือจังห่อกระดาษบ่นะ
นี่เบิ่งพร้อมกันพี่น้องครับ
นี่ครับมันก็
โอ้
ถือว่าใช้ได้อยู่ครับก็ถือว่าผ่านอยู่นี่ผม
ผ่านสวยๆครับงาม
ถ้าผมไอ้เบิ่งเนี่ยก็ถือว่าผ่านอยู่
พี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิงสวนมักซิดานะครับสวนฝรั่งกิมจูครับผมมื้อนี้ มีโอกาสนะครับ สิพาพี่น้องนะครับมาเบิงสวนฝรั่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปเบิงพร้อมกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับผม เจ้าของสวนสุดหล่อนะครับผม <laughs> น่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม กำลังเฮ็ดหยังครับผมนี่ตอนนี้ครับ
กำลังเก็บไอ้หมาก ไอ้ที่มันไอ้เกิดลายนะครับ
โอ้
มันจะเป็นน้ำชอกันนี่นะครับนี่
อืม
ก็เด็ดออก
คือเราต้องเก็บออกแม่นบ่ครับ
แม่นครับไอ้หมาก ในมันนี่สมบูรณ์ครับ นี่มันจะคือจังสีนะครับ
อ๋อ
คือ มันเริ่มจากกายห่อจังหน่อยแล้วเพราะว่ามันหน่วยใหญ่ มันเริ่มสิหน่วยใหญ่แล้วครับรุ่นนี้ครับ ปกติเขาต้องห่อประมาณนี่แหละซ้ำนี้ครับซ้ำ
อืม ครับ
เหรียญ5เหรียญ10นี่ไหมครับว่าต้อง บ่ปล่อยให้มันใหญ่ปานนี้นะครับ
เดือน 5เดือน 10 อ๋อคือเราต้องเด็ดออกนะครับเนาะ
แม่นเพราะมันสิไปแย่งอาหารกันให้ปล่อยให้มัน หลายหมากมันหลายหน่วยบ่ครับมันสิอาหารมันสิบ่พอนะครับ
โอ้
คือต้องให้
อาหารสิบ่พอ
คือกิมจูนี่คือเป็นไอ้พันธุ์ที่มันดกอยู่แล้วนะครับ อ๋อต้องไอ้
เราต้องคอยดูแลแล้วก็
แม่นครับ
เอา คือเฮ็ดให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับ มันสิได้เจริญเติบโตใหญ่ขึ้นมันสิงามนะครับเนาะ
แม่น แม่นเพราะว่าพันธุ์นี้นี่มันสิเป็นหมากตลอดครับมันบ่เป็นชุดเป็นนั่นเลยครับ คือมันไอ้เฮ็ดเป็นนี่มันคือสิมี คือสิได้เก็บผลผลิตตลอดปีทั้งปีนะครับ
ครับ
คือมันเป็นพันธุ์ที่ดก
หน้านี่ปลูกมาประมาณจักปีแล้วครับนี่
ไอ้อันนี้3 ปีแล้วครับผม
ปลูกมา 3 ปีนะครับ
3 ปี แม่น3 ปีแล้ว
จากงานครับจากไร
ประมาณนี้ก็สิประมาณในเกือบไร่หนึงนี่แหละครับเพราะว่าก็ค่อยเฮ็ดไป ก็คือลองเบิ่งซะก่อนนะ
อืม โอ้คืออยู่ในการทดลองอยู่
แม่นก็เฮ็ดเบิ่งไปซะก่อนว่ามัน
ครับผม
ผลตอบรับมันสิเป็นจังไดนะครับ
<laughs> ครับ เฮาได้ขายจักชุดแล้วบ่ครับนี่
ก็ขาย แถวหมู่บ้านก็ขายเพราะไอ้คือเฮ็ดบ่ทันได้เฮ็ดจริงจังปานใดครับเพราะว่าต้นมันยังน้อยแล้วก็ระบบน้ำมันก็เพิ่งสมบูรณ์ครับ
อืม
เพราะว่าหมักสีดานี่มันมักน้ำอยู่แล้วครับ คือการให้น้ำนี่คือ 2-3 มื้อนี่ต้องให้เทื่อนึงครับเพราะว่ามันเป็นไอ้พืชที่มักน้ำอยู่ผมว่า
มักซิดานี่เนาะ
แม่นครับ
พันธุ์กิมจูนะครับ
แม่นตามที่ผมไปเบิ่งอยู่ประมาณ2 ปีคือเป็น พืชที่ว่ามักน้ำเติบอยู่มักสีดานะครับ มักฝรั่งนี่ครับ
อืมระบบน้ำก็ต้องถึง
แม่นครับผมว่าเพราะว่ามัน คันเราบ่มีน้ำแล้วก็เฮ็ดไปแล้วก็มันก็บ่ได้นะผมว่ามันเหี่ยวมันเป็นจั่งใดครับหมากก็บ่สมบูรณ์ครับ
ครับ
บ่ได้ใช้สารเคมีครับการปลูกฝรั่งนี่ครับ
อืม
การห่อครับคือ
โอ้เฮาบ่ได้ใส่สารเคมีเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ปลอดสาร
การ แม่นครับ พวกเพลี้ยพวกหยังลงมันก็ลงคราวเดียวมันก็ไปแล้วนะครับบ่จำเป็นต้องไปฉีดสารเคมีฉีดอิหยังนะครับ คือหมากนี่ก็ห่อมันก็แล้วเลยนะครับถ้าเขาเก็บผลอย่างเดียวนะครับ บ่ต้องไปเฮ็ดหยังหลายครับ
ประมาณจักเดือนเราจึงสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้ครับผม
คันในบำรุงดีๆนะสมบูรณ์ดีๆประมาณ6-7 เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วครับ
อ๋อ6-7 เดือนก็สามารถเก็บได้
แม่น แม่น
ครับผม
อันนี้เราปลูกคือเราปลูกก็ดูแลบ่ได้เต็มที่ปานใดครับ เพราะว่าก็ เราก็บ่แม่นมีแต่อัน งานหน้าเดียวนะครับก็เฮ็ดหลายแนวครับ
ก็ <laughs> เฮ็ดหลายอย่าง
แม่นครับ
ครับผมยากบ่ครับน้า
บ่ครับคือเป็นพืชที่ ปลูกง่ายแต่ว่า ก็ คือว่าล่ะต้องมีน้ำนะครับปัจจัยสำคัญคือต้องมีน้ำ
อืม ต้องมีน้ำน้ำต้องถึง
แม่นครับ น้ำต้องถึงแล้วก็ปุ๋ยแน่ ปุ๋ยคอกแน่ครับ
อืม
ที่ขาดบ่ได้ก็คือปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก
แม่นแม่นครับ
อ๋อ
ปุ๋ยขี้หมู
สิเฮ็ดให้ผิวนี่เรียบงาม
แม่นแม่นแม่นครับปุ๋ย
ครับ
ขี้ไก่ปุ๋ยขี้งัวปุ๋ยขี้หมูก็ได้ครับ
อืมบ่ต้องเน้นพวกปุ๋ยเคมี
คือแม่นครับ เคมีก็ใส่เสริมแน่ครับเพราะว่า มันก็สิออกให้เฮ็ดให้รสชาติดีนะครับคันมีปุ๋ยพวกนี้ปุ๋ยไอ้คอกใส่น้ำนี่ครับ
ครับ
แต่ว่าต้องห่อครับคันบ่ห่อคือผิวมันสิบ่งามครับ
โอ้ เอ้าแล้วห่อกระดาษนี่ มันคือต่างกันจั่งใดเนาะครับการห่อกระดาษ
ห่อกระดาษนี่คือแต่ว่ามันสิยากอยู่คือเราต้องห่อถุงพลาสติกชั้นในก่อนแล้วจั่งมาห่อกระดาษ แต่ว่าตัวนี้คือลองสั่งไอ้ถุงอันนั้น ถุงกันไอ้แสงแดดถุงกัน UV นะครับเพราะว่าเพิ่นลองเบิ่งครับเห็นเพิ่นห่อก็เลยลองเบิ่ง เดี๋ยวเราสิลองแกะให้เบิ่งครับตัวนี้
อืม ก็มีการลองผิดลองถูกไปเนาะครับเนาะ
แม่นแต่ว่ามันสะดวกกว่ากันนะตัวนี้มันบ่ได้ห่อกระดาษยากครับก็คือ อีกชั้นหนึ่งครับ แต่ว่าลองเบิ่งมันสิผิวสวยคือจั่งห่อกระดาษบ่นะ
นี่เบิ่งพร้อมกันพี่น้องครับ
นี่ครับมันก็
โอ้
ถือว่าใช้ได้อยู่ครับก็ถือว่าผ่านอยู่นี่ผม
ผ่านผ่านสวยสวยครับงาม
ถ้าผมไอ้เบิ่งเนี่ยก็ถือว่าผ่านอยู่
นะครับพี่น้องครับ อันนี้คือการห่อนะครับคันบ่ห่อก็บ่ได้เนาะครับ
นี่ครับก็ถือว่า ผิวสวยอยู่
อันนี้คือสามารถเก็บไปขายได้แล้ว
แม่นรุ่นนี้คือไอ้ สีนี่คือสามารถเก็บขายได้แล้วครับรุ่นนี้
ครับ ครับผม
ลองเบิ่งซิมันได้แก่แล้วก็ซิมเบิ่งครับหน่วยเดียว
<laughs> ซิมเลยนะครับซิมแบบสดๆเลยนะครับเนาะ
ตะป้องซิมเบิ่งครับ
ครับผม เดี๋ยวเฮาสิลองซิมเบิ่งครับพี่น้องความหวาน
ครับ รสชาติอาจจะบ่ได้ จักผ่านบ่ผ่านหรอกรสชาติแต่ว่าสีมันนี่ผ่านแล้ว นี่ครับสามารถไอ้ห่อต่อได้เลยนะครับ
อ๋อห่อต่อได้เลย
แม่นครับ
คือบ่ต้องทิ่มแล้วครับถุงนี้เนาะ
แม่นสามารถกำมะลีใส่ได้2-3เทื่อนะครับถุงรุ่นนี้ครับ
จังสิทิ่มได้
แม่นครับการห่อก็บ่ยากครับ นี่ครับการห่อก็เอา
สามารถรับประทานได้เลยนี่แกะออกมาก็คือกินได้เลย
แม่นครับมันบ่ได้ใส่สารเคมีนะครับ แต่ถุงเราก็สามารถห่อได้เลยนะครับ เก็บมาห่อใหม่ได้เลยครับ
รสชาติดีครับ
ก็ห่อก็
ก็คือห่อธรรมดานี่แหละ
เอาขวดเอาหยังมันออกจักหน่อยเพราะว่ามันสิเป็นหม้องสะสมเพลี้ย แต่ว่าของผมมันจะถี่นะจักหน่อยล่ะแต่ว่าเพราะว่าพื้นที่ผมมันบ่ค่อยหลายนะผมก็เลยถี่ๆหน่อย
ครับ แค่ปีเดียวนี่เนาะครับเนาะ
อันนี้ประมาณ2 ปีแล้วครับ
อ๋อ2 ปีแล้ว
แม่นครับ2 ปีแล้ว
เก็บขายไปแล้วชุดหนึ่งสองชุด
แม่นมันก็เรื่อยๆครับเพราะว่า
ไปเรื่อยๆ
ผมก็บ่ได้จัดไอ้บริหารจัดการดีเนาะครับ คือบ่ทันเฮ็ดเต็มที่นะครับ
ครับผม
ก็เพิ่งมาปีนี้ล่ะ ใส่ปุ๋ยใส่นาให้น้ำไอ้ตลอดครับช่วงนี้ครับ
ดูแลก็บ่ยาก
แม่นครับบ่ยากครับบ่ได้พึ่งสารเคมีหยังครับ
ครับผม
ผมก็เลยเฮ็ดได้นะหม่องมันบ่ได้ใส่สารเคมีนะครับ
เกี่ยวกับพวก แมลงพวกเพลี้ยพวกอิหยังนี่มีบ่ครับ
เพลี้ย
ปัญหาครับผม
ก็ปัญหามันก็บ่มีหลายเด้มันลงคราวเดียวคันมันเจอน้ำมันก็เซาแม่ครับนี่จังซี่มันก็บ่ละไอ้ราดำนี่ครับอันนี้มันก็เป็นมันก็ บ่ถึงกับรุนแรงนะครับนี่ จังพวกไอ้นี่เพลี้ยไอ้เพลี้ยแป้งบ่นี่ครับเขาเอิ้นนี่
ขาวๆนี่แม่นบ่ครับ
แม่นเวลาเฮาสิห่อเฮา
เฮาก็ออก
ก็เคลียร์ออกจังซี่ไหมครับ
โอ้นี่คือการแก้ปัญหา
แม่นครับมันก็บ่หลายนะครับเด็ดใบนี่ออก แล้วเราสามารถห่อได้เลยครับตัวนี้
อ๋อครับผม
คือ บ่ได้
ห่อตอนใดก็ได้แม่นบ่ครับบ่ต้องเลือกเวลา
บ่ต้องเลือกเวลาครับแต่ว่าคันหน่วยมันได้นะครับ คันใหญ่กว่านี้มันก็สิผิวเริ่มลายแล้วครับมันก็สิบ่สวย
โอ้
มันก็สิผิวบ่สวย
ครับ
ก็รุ่นนี้ครับห่อได้เลยครับรุ่นนี้ครับ นั่นพ่อกระโดดครับ มันก็บ่ได้ส่งผลกระทบพอกระดอนะครับ มันก็พอได้อยู่ แต่ทีแรกก็เฮาไปใส่สารเคมีมันก็บ่คุ้มอะนะครับ
ลงทุนไปหลายปานใดครับเนี่ย
ลงทุนก็บ่ถึงกับหลายเลยครับ เพราะว่าเอามาลงถุงเองครับ คือเขาตัดกิ่งที่เขาตอนแล้วนะครับ
โอ้ เขาตอนมาแล้ว
แม่น เดี๋ยวนี้ก็สิประมาณ 15 หรือ 19 บาทนี่นะครับ รวมค่าขนส่งแล้วก็สิประมาณ 19 ตก 19 บาท 20 บาทนี่ครับ
เฮาได้มาจากไสครับ พันธุ์นี่
ตัวนี้เฮาสั่งมาจากนครปฐมครับ ตัวนี้ครับ
จากนครปฐม
แม่นเป็นแหล่งที่เขาปลูกไอ้ฝรั่งกิมจูโดยตรงเลยครับตัวนี้
นะครับ ครับ
แม่น
ฝรั่งหลายเนาะครับเนาะ มักสีดาหลาย
แต่ว่าแถวเฮานี่บ่ทันได้มีครับ คันมีก็บ่ทันได้ผลพอกระดอนะครับ คือปลูกไปแล้วบ่ได้ผลคราวหนึ่งก็เซาเฮ็ดนะครับ ก็ปล่อยให้มันยืนต้นตายซื่อ
ในเขตเฮานี่ยังบ่ค่อยมีผู้ใดปลูกหลายเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ว่าผมเห็นผ่านก็มีแค่ของน้านะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ว่าเจ้าอื่นก็บ่ค่อยมีนะครับผม ในเขตนี้ ในเขตอำเภอสามชัยนะครับผม
บ่ค่อยมีครับ มีแล้วเพิ่นเห็นเจ้าหนึ่งเพิ่นเฮ็ดแล้วก็เพิ่นก็เลิกไปนะ เพราะว่าเพิ่นรดน้ำบ่ได้ไหมครับ
อ๋อ
พอดีมันมีปัญหาไอ้เรื่องน้ำ เพิ่นก็เลยปล่อยให้มันตาย
ปัญหาเรื่องน้ำเนาะ
แม่นครับ
น้ำนี่สำคัญ
แม่น การเกษตรคือน้ำ บ่มีไฟบ่เป็นหยัง ว่าแต่มีน้ำครับ
ครับ
ว่าแต่ให้มีน้ำ การเกษตรครับ
เฮาต้องเด็ดยอดอยู่บ่ครับนี่ ผมเห็นในคลิปเขาเด็ดยอดเพื่ออิหยังครับผม
คือเด็ดยอดนี่คือให้มันแตกตานะครับ มันสิมีตานะ
โอ้
นี่จังเคสจังซี่นี่ คันมันปล่อยเป็นหน่วยส่ำนี้ล่ะ เฮาสามารถเด็ดได้ ให้มันแตกไปอีก แล้วมันสิเกิดดอกช่อดอกออกใหม่ไหมครับ นี่จังเคสของผม นี่ของผมตัดนี่ มันสิแตกทางข้างมา มันสิแตกช่อออกมานี่ นี่เคสนี่ นี่ คือเฮาสามารถเด็ดได้นี่ครับ นี่ เฮานับลงมาตัวมันจักสี่ห้าคู่นี่ เอ้ย สองสามคู่นี่นะครับ เฮาก็เด็ดเลยนี่
เด็ดเลย
มันสิแตกช่อออกมาใหม่ มันสิมีดอกออกมาพร้อม
อ๋อ
คือฝรั่งนี่
มันสิติดไวบ่ครับ
แม่น นี่จังคือนี่ครับ นี่ ถ้ามันแตกยอดขึ้นมาแล้วมันสิติดลูกเลยครับ
โอ้ คันแตกออกคือติดเลย
แม่น
คันปล่อยให้มันขึ้นขึ้นขึ้น บ่มีติด บ่มีทางติด
ติดอยู่ แต่ว่ามันสิไปติดสูงนะครับ
โอ้ มันสิสูงขึ้น
แม่นครับ นี่จังเคสนี่
โอ้ เราต้องเด็ด
แม่น
ให้มันแตกง่าออกไป
ก็คือบางเจ้าเขาสิโน้มกิ่ง
ครับ
เขาสิโน้มกิ่ง นี่ครับ จังเคสนี่ นี่ สิโน้มกิ่งจังซี่นะ
โอ้ โน้มเพื่อหยังเนาะครับเนี่ย
โน้มเพื่อให้มันแตกยอดขึ้นมาใหม่ แล้วให้มันเกิดไอ้ดอกจังซี่มันครับ
ขี้ตั๋วมันเนาะ
แม่น แกล้ง คล้ายๆ แกล้งมัน
โอ้ แกล้ง
เพราะว่า
หลอกเขา
ข้อดีของมันคือนี่แหละ มันดก ดกจนง่าหักนี่ โอ้ มันบ่มี
ดกอีหลีพี่น้อง ง่าจนหักครับผม
มันบ่มีไม้ค้ำนี่ครับ คันมีไม้ค้ำมันก็สิไคแน่ ซอยมันได้อยู่ พยุงมันได้อยู่
ครับ ดก ดก ดก
นี่คือข้อดีมันดกแล้วมันเลี้ยงลูกได้ จังนี่ ผมลองห่อนี่ สามลูกนี่ครับ มันก็ยังเลี้ยงลูกได้อยู่ครับ พันธุ์นี้ครับ
บางต้นนี่ คันมันหลายก็คือมันบ่ใหญ่
แม่นครับ และข้อดีของตัวนี้คือเป็นดอกตลอดปีครับ มันบ่เลือกเป็นช่วงเป็นช่วงครับ
การโน้มเนี่ย
แม่นครับ คันบ่โน้มก็เป็นคือเก่าครับ คันมันแตกยอดขึ้นมาใหม่นี่เป็นหมดนี่ครับ
โอ้
นี่ครับ ครับ ขนาดเป็นหมากลูกใหญ่ๆ แล้วก็ยังเป็นดอกเป็นหมากคือเก่าอยู่นี่ครับ คือข้อดีของมันครับ
น้าปลูกมาจักต้นครับเนี่ย ปลูก
มีประมาณ ปลูกอยู่เนี่ย 170 ต้นครับ
170 ต้น
แม่นครับ อยู่สวนประมาณ 170 ต้นครับ
รายได้ที่ผ่านมานี่
ก็
ประมาณเท่าใดครับ หลัก
ๆ ก็สิเป็นเกือบหมื่นสองหมื่นนี่ล่ะ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดจริงจัง ก็ทยอยขายนำบ้านนี่ครับ เพราะว่าบ่ได้ส่งไสเลยครับ คือคนสั่งก็แทบสิบ่มีขายให้คนครับ
เพิ่งเริ่มต้นนะครับเนาะ
แม่นครับ
คนก็บ่ทันได้ฮู้หลายปานใด
แต่ว่าขายน่ะมันขายง่ายอยู่ครับ เพราะว่ามันบ่มีไอ้ผลผลิตออกมาครับ รอนี่ครับ มันมีผู้ใดปลูก
ครับผม
มันก็เลยบ่มีไอ้คู่แข่งนะครับ ก็คือสุกปั๊บนี่ คือขายออกหมดเลยครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยังถามอยู่ แต่ว่าบ่มีไอ้หมาก มันบ่ทันได้ อายุบ่ทันได้เก็บได้อยู่ครับ
เฮามีโครงการที่จะขยายออกอีกบ่ครับ
นี่ครับ ก็สิไถไว้อยู่นี่ครับ ก็ว่าสิขยายว่า
โอ้
ว่าสิขยายอยู่นี่ครับ
ด้านข้างนี่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ นี่นะครับ ก็ตอนกิ่งมันไว้อยู่นี่ครับ ตอนกิ่งมันไว้ ตอน ครับ ไปนำ ตอนเพื่อขยายไปนำ
ก็เดี๋ยวเอาของเจ้าของนี่แหละครับเนาะ
แม่นครับ คันบ่พอก็สิสั่งให้มาเพิ่มครับ เพราะว่าลางเทื่อมันเพิ่งตอนเทื่อแรกนะครับ จักมันสิเป็นฮาก ฮากมันสิเดินให้บ่เดินให้อะนะ
ตอนยากบ่ครับ
ก็บ่ยากครับ ก็ตอนคือจั่งไอ้ตอนไอ้พืชทั่วไปนะครับ
อ๋อ ก็ตอนธรรมดานี่แหละเนาะครับเนาะ
แม่นครับ บ่ได้ตอนยาก คือขุยมะพร้าวแล้วก็เอาใส่ถุงแล้วก็มัดคือกันนะครับ แต่ว่ามันย้านถ้าต้มมันนี่น้ำมันสิแห้งก่อนครับ ฮากมันสิเดินก่อนบ่ครับ แต่ก็ดีอยู่ได้ฝนมาซอยวางยา
ครับ
ตุ้มมันใกล้สิแห้งแล้วว่าหั่น
ระบบน้ำเด้น่ะ ระบบน้ำเฮา
น้ำหยดครับ
โอ้ ระบบน้ำหยด
แม่นครับ ระบบน้ำหยด
โอ้ นี่พี่น้อง อันนี้ระบบน้ำเพิ่นเด้อนี่ครับ เพิ่นสิใส่เป็นสายระบบน้ำหยดนะครับ ระบบน้ำหยด
จะใส่หัวฉีดนี่ครับ
ครับ ระบบน้ำหยดเฮานี่แหละเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ก็มีหนองสาอยู่หั่นก็สะดวกนะครับ
ได้หนองสาทั้งในบ่อบาดาลครับ
เดี๋ยวย่างเบิ่งเด้อครับพี่น้อง บัดนี้สิพาย่างเบิ่งบัดนี้พี่น้อง ต้นสูงต้นเตี้ยนี่ มันแตกต่างบ่ครับ หรือจั่งใด
แตกต่างบ่ คือต้นสูงครับ ต้นสูงนี่เฮาสิ การห่อนี่มันสิลำบากครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันต้องได้ขึ้นบันไดห่อครับ แต่ว่านี่ครับ
โน้มลงมาเลย
แม่น โน้มลงมาเลยครับ
บ่เกี่ยวกันว่าสูงหรืออันนั้นเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อยู่ที่ว่าเราจะห่อได้ไหม
แม่นครับ
มันยากบ่ สบายบ่ แค่นั้นเนาะครับเนาะ
ครับ จั่งเคสเนี่ยมันโน้มนี่แหม มันสิแตกดีไหมครับ นี่
เออ นี่ อุ้ย พี่น้องเบิ่งแน่หั่น
มันสิขึ้นหมด
เฮาต้องเด็ดออกบ่ครับบัดนี้ ไอ้ที่หลายๆ
แม่น
จังซี่นะครับ
แม่นครับ เฮาต้องเลือกไอ้หน่วยที่สมบูรณ์แล้วเฮาจั่งเลือกเด็ดออก ตอนมันเป็นลูกแล้วนะครับ อันนี้มันหัวตะแทงช่อดอกครับ
ครับผม
นี่ครับ มันดกดีครับพันธุ์นี่ครับ แต่ว่าเฮาต้องได้ค่อยเด็ดกินนำ เพราะว่ามันสิปล่อยไว้หลาย มันก็หาลางง่าจังซี่แหม ง่ามันสิรับน้ำหนักบ่ไหวเลยครับ
ง่ามันน้อยเนาะ
แม่น ง่ามันน้อย
เฮาก็ต้องดูแล
แม่นครับ ครับ เว้าได้มันต้องมีไม้ค้ำครับ นี่ครับ คือมันต้นน้อยมันก็การดูแลมันก็ง่าย บ่คือต้นใหญ่ครับ ผมก็เลยเลือกปลูกถี่ครับ
อ๋อ ระยะการปลูกนี่ ปลูกแบบใดครับ
กว้างนี่ผมสิประมาณ 3 เมตรครับ กว้างนี่ แล้วความห่างของต้นนี่ประมาณ 2 เมตร 30 ครับ ระยะแถวนี่ประมาณ 3 เมตรครับ
ระยะแถวประมาณ 3 เมตร
แม่นครับ ระยะต้นนี่ประมาณ 2 เมตร 30 ครับ
อันนี้คือต้นน้อย ขนาดต้นน้อยยังออกหน่วยเลยนะครับ ออกหมากนะครับผม
ประมาณ 6
อู้ย ดกคัก ดก ดก ดก
ดก
ผมปลูกอยู่เฮือนต้นหนึ่ง <laughs> กิมจูหรืออีหยังบุ ไร้เมล็ดนี่แหละครับ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ใหญ่ เป็นนำดิน <laughs> ผมหดน้ำซุมื้อ
เป็นการนำดูแลครับ
อ๋อ
การดูแล นี่มันบ่แม่นกิมจูเลยครับ เพราะว่ากิมจูนี่ส่วนมากมันสิมีเม็ดอยู่ แต่ว่าเม็ดมันน้อย เม็ดมันน้อย วงเม็ดมันสิน้อยครับ
ครับ
มันสิเป็นไร้เม็ดก็คือเป็นไอ้พันธุ์ไร้เม็ดไปเลยผมว่า ตามที่เข้าใจนะครับ
ครับ
แต่ว่ากิมจูนี่บ่ไร้เม็ด แต่ว่าเม็ดมันน้อยครับ มีเม็ดน้อย
คนนิยมปลูก
แม่นครับ คือออกลูกดีแล้วก็มันกรอบ มันได้ความกรอบ รสชาติก็
กรอบอีหลีพี่น้อง กรอบ กรอบ กรอบ
รสชาติก็ได้ครับ คือมันต่างกันกับพันธุ์อื่น พันธุ์อื่นนี่คือการเก็บลูกมันนี่มันสิบ่ได้ปานนี้ครับ คือการออกลูกของมันนี่คือสิเป็นช่วงเป็นช่วงอยู่ครับ มันบ่เป็นตลอดนะครับ คันเฮาจัดการเป็นนี่คือผลผลิตเฮานี่สิได้เก็บตลอดปีครับ คือบ่มีเว้นเลยครับ
ตลอดปีเลย
แม่นครับ คือคันเฮาดูแลเป็นครับ บางเขตนี่มันเป็นหมากแล้วเฮาก็เด็ดยอดมัน มันแตกยอดมาใหม่แล้วมันก็สิแทงช่อดอกคือเก่านี่
อ๋อ ครับ
มันก็สิไปเรื่อยๆของมันครับ เกือบทุกเดือนนะครับ
โอเค
เคมีก็ใส่อยู่ครับ เคมีก็ได้ครับ เคมีก็บำรุงเกือบทุกเดือนนะครับ
ครับผม
แต่ว่าควบคู่กับไปปุ๋ยคอกนำ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ผิวสวยกับรสชาติดีนะครับ ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกเฮาเนาะ แม่น ปุ๋ยขี้งัว
อะไรคือปุ๋ยคอกนะครับ
ขี้ควาย ปุ๋ยขี้ไก่ก็ได้คือกัน
แม่นครับ แต่ว่าก็เริ่มหายากแล้ว ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายก็ได้
ครับ โอเคเนาะครับ
ครับผม
ขอบคุณสำหรับความรู้ดีๆ เด้อพี่น้องครับเนี่ย น้าเพิ่นถ่ายทอดความรู้ดีๆ นะครับ ให้ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งเข้ามาศึกษาก็ได้เนาะครับเนาะ มื้อนี้อยู่พิกัดอยู่บ้านหนองช้างเนาะครับ อำเภอสามไช จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องครับ ครับ อยู่ใกล้ทาง ผู้ใดแวะไปเวียนมา อยากลงมาเบิ่งงานก็ได้คือกันนะครับ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆ นะครับ น้าชื่อว่าจังใดเนาะครับ ลืมละ
น้าคดครับ
โอ้ น้าคดนะครับผม
ครับผม
ครับผม ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม
โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ